กลับมาพบกับ THAI CADET อีกครั้งนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยพี่ต้องขอขอบคุณเทคโนโลยีหลายอย่างยกตัวอย่างเช่น กล้องดิจิตอลนะครับ GE เนี่ยมันเป็นเครื่องที่เล็กๆ แต่ว่าแล้วก็สามารถอัดวิดีโอได้เป็นอย่างดีนะครับ อย่างที่สองเนี่ยพี่ขอขอบคุณ เทคโนโลยีของอินเทอร์เน็ตนะ เพราะว่าพี่ใช้ทั้ง Facebook นะครับ ใช้ทั้ง YouTube นะครับ ในการเผยแพร่ข้อมูล แต่ส่วนที่สำคัญส่วนหนึ่งก็คือว่าตัวโปรแกรมแปลงไฟล์นะพี่ก็ลองหาดาวน์โหลดจากในอินเทอร์เน็ตดูนะครับ แล้วก็ตอนแรกก็ปรับไปอะไรไป ตรงนี้ใช้ได้ดีบ้างใช้ไม่ได้ดีบ้างนะครับ จนมันลงตัวนะครับ พอมันลงตัวปุ๊บเนี่ยพี่สามารถ convert ไฟล์จากตัว กล้องดิจิตอลเนี่ยแล้วก็ convert ไฟล์ปุ๊บเนี่ยสามารถเป็นไฟล์ที่นำเสนออยู่ใน YouTube ได้ แล้วก็เป็นไฟล์ที่นำเสนอให้น้องๆดูกันนะครับ ขอขอบคุณเทคโนโลยีทั้งหมดนะครับ ที่ทำให้โลกเราแคบลง แล้วก็ทำให้การสื่อสารของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวพี่เองเนี่ยพี่ทำวิดีโอไว้ประมาณหลายชุดแล้วพี่ว่าหลายชุดแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครมีข้อสงสัยใด ๆนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลหรือเนื้อหาที่พี่นำเสนอนะครับ นี่เลยง่ายๆ โทร 0875612511 โทรได้เลยนะครับ ที่รอรับโทรศัพท์อยู่เสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมตัวสอบนะครับ หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับ จะมาเข้าค่ายกวดวิชากันนะครับ เราพร้อมเต็มที่นะครับ เราพยายามหาคณาจารย์ที่เก่งเต็มที่เพื่อให้น้องๆทุกคนนะครับได้ใช้ความพยายามอย่างสูงสุดในการอ่านหนังสือเตรียมสอบ แล้วก็สามารถสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารได้ รวมทั้งใช้ความรู้ตรงนี้ในการสอบอื่นๆได้ด้วย เพราะคิดว่าน่าจะมีน้องๆนักเรียนมัธยมหลายคนเนี่ยที่อยู่ม.ต้นนะครับ หรืออาจจะเป็นอยู่ม.ปลายเนี่ยใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้ด้วย ก็ อนุโมทนาบุญในส่วนของผู้เขียนหนังสือนะครับ ที่ได้ถ่ายทอดความรู้ให้เรา แล้วเราก็มีโอกาสได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับ คนอื่นต่อไปนะ โอเค พอมาเรื่อง tense นะครับ พี่ขอแยกชนิดนะครับ อย่างที่พี่บอกว่าจริงๆแล้ว tense เนี่ยมันมีอยู่ 3 ส่วนนะครับ มี present มี past มี future นะครับ มี present past future แต่ถ้าสมมติเป็นกริยาสามช่องเนี่ย มันไม่ใช่ present past future อย่างที่บอก มันเป็น past present แล้วก็ past participle นะครับ เป็น present past แล้วก็ past participle ทีนี้เนี่ย การเขียนอธิบายเนี่ย ขออธิบายทีละส่วนคือ อธิบายส่วน simple อธิบายส่วน continuous อธิบายส่วน perfect และอธิบายส่วน perfect continuous นะครับ มาดูกันมาส่วนของ simple tense นะครับ simple tense จะประกอบด้วย present simple tense past simple tense และ future simple tense บางคนหรือบางครั้งหรือบางตำราเนี่ย เขาจะเรียกลักษณะของ simple tense ว่า indefinite นะครับเขาจะเรียกว่า indefinite tense นะครับ หรือ tense ที่ไม่ได้จำกัดใด ๆ ไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรมากมายนะครับ ทีนี้เนี่ยกลับมาดูกันเลยนะ ขออนุญาตลบนิดนึงนะครับ เพื่อให้ตัวที่พี่เขียนอยู่เนี่ย เราโฟกัสได้ดูได้ดีจริงๆนะครับ present simple เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นปกติวิสัยคำว่าเป็นปกติวิสัยหมายความว่า เราทำมันบ่อยๆนะโอเคคำถามคือน้องทำอะไรบ่อยๆบ้างนะครับสมมติว่าณเดชน์ทำอะไรณเดชน์ก็แปรงฟัน ก่อนนอน หนึ่งครั้งนะครับแปรงฟันหลังตื่นนอนหนึ่งครั้งนะครับณเดชน์แปรงฟันวันละ2ครั้งนะครับน้องหมากทำอะไรครับน้องหมากกินอาหารวันละ3ครั้งนะครับหรือนะครับน้องยาย่าไปหาคุณหมอทุกๆ2เดือนเพื่อตรวจฟันนะครับทีนี้เหตุการณ์ที่เป็นปกติวิสัยนะเห็นป่ะครับพี่จะใช้กากบาทเขียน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 บนเส้นเวลาขออนุญาตเรียกตรงนี้ว่าไทม์ไลน์นะครับโอ้โหเหมือน Facebook มากเลย Facebook ก็มีไทม์ไลน์ของ Tense เราก็มีไทม์ไลน์เหมือนกันนะครับไทม์ไลน์คือเส้นเวลาเราก็จะเขียนว่านะครับเราก็จะเขียนว่าเหตุการณ์นี้ในอดีตก็มีเกิดนะครับใกล้ๆก็มีเกิดปัจจุบันก็มีเกิดอนาคตก็มีเกิดเพราะอะไรเพราะว่าพรุ่งนี้น้องเดชแปรงฟันไหมก็ต้องแปรงฟันถูกไหมครับพรุ่งนี้น้องยาย่าแปรงฟันป่ะก็ต้องแปรงฟันถูกป่ะโอเคทีนี้น้องเดชยาย่าแปรงฟันเป็นปกติวิสัยก็ใช้ลักษณะของ present simple tense พอเป็น past simple ปึ๊บ past simple บอกจุดของเวลาคือการกระทำนั้นทำในอดีตจบไปแล้วด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่น นะครับ น้องณเดชน์ทำกับข้าวเมื่อวานเวลา 17:40 น.นะครับทำปุ๊บบอกเอ้ยพี่ครับเมื่อวานผมทำกับข้าว I cooked my dinner นะครับ I cook our dinner นะครับก็เป็น past simple จบไปแล้วในอดีตเขาเรียกว่าจุดของเวลามันจบไปเลยนะครับทีนี้ future simple นะครับ future simple ก็คือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตความมุ่งหมายของการจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันมีอยู่2แบบนะครับอย่างแรกนะครับอย่างแรกคืออะไรอย่างแรกคือมีมนุษย์2คน คนหนึ่งตาลอยๆนะครับตาลอยๆอึ๊บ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 กำลังคิดว่า กลางวันนี้จะกินอะไรดีนะครับกลางวันนี้จะกินอะไรดีสมมุติว่าเขาบอกว่าผมจะกินราดหน้านะครับผมจะกินราดหน้าก็ will ก็คือจะ ทีนี้มีมนุษย์อีกคนหนึ่งหน้าตามุ่งมั่นมากนะครับปึ๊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 บ เฮ้ยมุ่งมั่นมากคำถามคือมุ่งมั่นเพราะอะไรมุ่งมั่นเพราะว่าผมมีความตั้งใจเขาเรียกว่า intention นะครับ intention คือมีความตั้งใจแล้วว่าผมจะทำตัวนี้แน่ๆนะครับก็คือเขาจะใช้ to be going to นะครับมาดูความแตกต่างเดี๋ยวมาดูความแตกต่างนะว่ามันต่างกันยังไงระหว่างจะนะครับกับ intention หรือ to be going to present simple บอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นปกติวิสัย มนุษย์ทั่วไปทำกันเหตุการณ์ธรรมชาตินะครับภูเขาไฟระเบิดนะครับหรือพระอาทิตย์ขึ้นทางตะวันออกตกทางทิศตะวันตกเป็นสัจธรรมเมื่อล้านปีที่แล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับพรุ่งนี้เป็นไงพรุ่งนี้ก็เป็นเหมือนเดิมถูกไหมครับทีนี้พี่ลองเขียนนะครับ present simple it snows in New York นะครับ it snows in New York การใช้ present simple ง่ายมากประธานเอกพจน์กริยาเติม s ประธานพหูพจน์กริยาไม่เติม s จบมันอาจจะไม่ง่ายขนาดนั้นเสียทีเดียวเนื่องจากว่า การเติม s หรือไม่เติม s ของ verb หรือตัวกริยาเนี่ยนะครับ หรือตัวกริยานะครับ มันมีข้อจำกัดอยู่ เช่นกริยาทั่วไปเติม s บางตัวเปลี่ยน y เป็น i เติม es บางตัวเติม es บางตัวเติม double s บางตัวเติม ch s ch เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด ซึ่งกฎพวกนี้นะครับ ไม่สามารถอธิบายในกระดานตรงนี้ได้ ขอให้น้องไปอ่านหนังสือมาอ่านนะ อ่านณเดชน์ณเดชน์อ่านหนังสือนะครับ ณเดชน์ต้องอ่านหนังสือนะครับปึ๊บ ทีนี้พอดูดูไปเนี่ย สังเกตว่าถ้าประธานปุ๊บเป็น verb เติม s เติม es หรือเป็น verb ที่ไม่เติมนะครับ ประธานเอกพจน์เติม s ประธานพหูพจน์ไม่เติมก็คือ present simple ปุ๊บไปเลยนะครับ It snows in New York หิมะตกที่นิวยอร์ก ทอมเล่นฟุตบอลทุกเย็น โอ้โห นี่คือทุกเย็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นปกติวิสัยนะครับ ทอมที่เล่นทุกเย็น พอเป็น past simple มั่งเหตุการณ์ตรงนี้ทำในอดีตทำไปแล้ว เสร็จไปแล้ว เป็น event เขาเรียก event คือเหตุการณ์ในอดีต It snowed yesterday สังเกตอย่างหนึ่งนะที่สอนนะครับ ประธานไม่ว่าจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ verb ต้องเป็น verb ช่องที่สองคำว่า verb ช่องที่สองเนี่ย พี่ก็เลยบอกน้องว่าขอให้ย้อนกลับไปดูวิดีโอตัวเก่านะครับ ที่พี่พยายามสอนเรื่อง regular verb กับ irregular verb regular verb คือ verb ปกติที่เติม ed ช่อง2ก็เติม ed ช่อง3ก็เติม ed อ่ะทีนี้น้องณเดชน์ตอบสิครับว่า ถ้าสมมุติว่าเป็น irregular verb มันคืออะไรนะครับ irregular verb ก็คือ verb ที่ผันรูป go went gone eat ate eaten นะครับ had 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 อ่ะขอโทษนะครับ have had had do did done นะครับ หรือไม่เปลี่ยนรูปอะไรเลย เช่น set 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 bet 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 นะ อันนี้คือ irregular verb น้องณเดชน์ก็ต้องกลับไปอ่านหนังสือเพิ่มเติมมานะครับปุ๊บ Tom played football last week ตัวนี้นะครับ yesterday กับ last week เขาเรียกว่านะครับ adverb of time adverb of time ก็คือ adverb ที่บอกเวลาว่าเหตุการณ์นั้นๆเกิดขึ้นเมื่อไหร่ การศึกษาเรื่อง tense ขอย้ำนะครับ ไม่ใช่แค่ simple อย่างเดียวนะ การศึกษาเรื่อง tense น้องต้องรู้ adverb of time adverb of time ของอดีต yesterday last day last week 2 days ago นะครับ3 months ago นะครับณเดชน์ต้องกลับไปดูนะครับปึ๊บต่อไป future simple นะครับ future simple คือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ฉันจะกินราดหน้าแล้ววันนะครับ I will eat ราดหน้านะครับ I will eat noodle เหมือนกัน It will snow tomorrow แต่นะครับ มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งสังเกตนะ ประธานเอกพจน์กริยาไม่เติม s เนื่องจากมันอยู่หลัง will will หรือ shall นะครับ ซึ่งเป็น verb ช่วย will แปลว่าจะเป็น verb ช่วย หลัง verb ช่วยทั้งหมดประมาณ 24 ตัว จะต้องเป็น infinitive ซึ่งเป็น verb ช่องที่ 1 เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นกฎข้อนี้ขอให้ระวังให้ดีนะข้อสอบมีออกเยอะด้วยแล้วก็ตายกันมาเยอะแล้วนะครับ It will snow tomorrow ทีนี้พอมีคำว่า intention คือความตั้งใจแล้วว่าจะทำแน่นอน เช่นเห็นแล้วว่าเฮ้ยวันนี้อากาศหนาวอุณหภูมิติดลบ เกิดเขาเรียกว่าสะเก็ เกล็ดหิมะนะครับ เป็น glacier เป็นเกล็ดหิมะเกิดขึ้น ทำนายเลยว่าพรุ่งนี้แน่นอนพรุ่งนี้ณเดชน์เจออะไรครับพรุ่งนี้ณเดชน์เจอหิมะตกแน่นอน ก็เลยเขียนว่า it is going to snow tomorrow นะครับ มันจะต้องตกแน่นอน สมมติพี่ถามว่า ถามณปัจจุบันเลยนะครับ ถามน้องว่าถ้าสมมติว่าน้องมีตังค์สักประมาณ20,000 บาท ให้ตั๋วเครื่องบินด้วย น้องไปไหนนะครับ น้องอาจจะคิดติ๊กตึกติ๊กตึกบอกว่านะครับ I will go to Hong Kong ก็คือผมจะไปฮ่องกง แต่ถ้าสมมุติว่าพี่ถามคำถามนี้น้องเนิ่นๆนะ ถามคำถามนี้น้องเนิ่นๆปุ๊บ แล้วน้องใช้เวลาคิดว่าเฮ้ยผมต้องการไปแน่ๆ น้องกลับมาบอกพี่เลยว่า เออพี่ครับ I'm going to Hong Kong I'm going to Hong Kong นั่นหมายความว่าน้องใช้คำว่า be going to เห็นป่ะ be going to หรือ is going to นะครับ be going to ก็คือตั้งใจที่จะทำอะไรบางอย่าง คือตั้งใจแล้ว พอตั้งใจแล้วปุ๊บประธานเอกพจน์ใช้ is ประธานพหูพจน์ใช้ are นะครับ นี่คือ simple tense ง่ายๆ present simple past simple future simple ณเดชน์เข้าใจ หมากเข้าใจ น้องยาย่าเข้าใจ เพราะฉะนั้นน้องก็ต้องเข้าใจ โอเค แล้วเราจะกลับมานะครับ ถึง continuous กลุ่มต่อไปของ tense ซึ่งมีความมันแฝงตัวซ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกัน